นะครับก็วันนี้เป็นการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับในช่วง ก่อนเทศกาลลอยกระทงนะครับเพราะฉะนั้น เป็นการปล่อยแถว ทั้งประเทศนะครับ การดำเนินการนะครับก็จะทำให้เกิดการลด นะครับ อุบัติเหตุลงโดยการตรวจค้นอาวุธนะครับตรวจค้น การฝ่าฝืนต่างๆการเคลื่อนย้ายกำลังนะครับของผู้มีอิทธิพลนะที่อาจจะเคลื่อนย้ายโดยใช้อาวุธในรถจำนวนมากนะครับนะครับหรือการว่ากล่าวประชาชนได้ทราบนะครับว่าตำรวจปัจจุบันเนี่ยตั้งงานตั้งทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็มีความเข้มงวดในการกวดขันทำให้เกิดการเกรงกลัวและความเกรงใจนะครับในการกระทำเหตุต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเรา จะเป็นการโชว์กำลังนะครับโดยการเข้าไปตั้งด่านในจุดต่างๆนะครับที่จะให้ประชาชนเห็นนะครับโดยจะเน้นหนักเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดนะครับแล้วก็การตรวจสอบบุคคลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นหลักนะครับส่วนพรบจราจรก็ขอให้เตือนและประกาศตักเตือนนะครับเวลาที่ดูแล้วมันไม่ไหวก็คอยวยี่สิบแต่ว่าดูแล้วว่าพอจะเตือนได้ก็ขอให้ ให้ประชาชนเขา ทราบถึงผลที่จะเกิดจากการประมาทในการดำเนินการขับรถนะครับก็ขอทุกคน นะครับตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ประชาชนทราบว่าตำรวจเราปัจจุบันนะครับมีความเข้มแข็งเข้มแข็งแข็งแรงนะครับเราจะเป็นที่พึ่งสำหรับประชาชนได้นะครับขอบคุณมากครับ